สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับ ใครสนใจที่จะเข้าใช้บริการ Copy Trade ตอนนี้ เอฟ พี Market ของเราเนี่ยเขามีให้บริการแล้วนะครับ นักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เราพาทุกท่านมาดูข่าวสารเกี่ยวกับพลังงานกันบ้างดีกว่าครับ ลุ้นสงครามใกล้ยุติ รัสเซียเผยเจรจายูเครนคืบหน้า ส่งผลดีต่อตลาดหุ้นทั่วโลก ส่วนราคาทองคำน้ำมันยังคงร่วงหนัก การเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเริ่มมีความคืบหน้า โดยทางการรัสเซียย้ำชัดเลยนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาโค่นล้มรัฐบาลยูเครน ส่งผลดีต่อตลาดหุ้นทั่วโลก ดาวโจนส์เนี่ยปิดตลาดบวก หกร้อยห้าสิบสาม จุด หุ้นยุโรปพุ่งขึ้นกว่า สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาทองคำร่วงหนักกว่า ห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ เช่นเดียวกันกับราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลง สิบหกจุดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับกระทรวงต่างประเทศรัสเซียออกแถลงการณ์นะครับ อันนี้เป็นข่าวเก่าตั้งแต่เมื่อวานนะ เปิดเผยความคืบหน้าในการเจรจากับรัฐบาลที่กรุงเคียฟ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยหารือกันบริเวณพรมแดนระหว่างเบลารุสแล้วก็โปแลนด์ สาม ครั้งด้วยกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้วิกฤตความขัดแย้งและก็ยุติสงครามในยูเครน มาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียย้ำว่าการเจรจาเนี่ยมีความคืบหน้าด้วยดี ขณะที่กำหนดเจรจาครั้งต่อไปจะมุ่งเน้นไปที่งานด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของการอพยพพลเรือน ก่อนใช้โอกาสนี้ตอกย้ำยืนยันเจตนารมณ์ของรัฐบาลรัสเซียว่าการกระทำที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะยึดครองหรือว่าโค่นล้มรัฐบาลยูเครนแต่อย่างใด ซาราโควานะครับระบุว่าเป้าหมายของกองทัพไม่ได้ต้องการยึดครองยูเครนทำลายความเป็นรัฐของยูเครนหรือคว่ำรัฐบาลยูเครนและก็ไม่ได้มีเป้าหมายโจมตีพลเรือนก่อนใช้โอกาสนี้กล่าวหารัฐบาลยูเครนกำลังขัดความพยายามในการอพยพพลเรือนด้วยการจงใจไม่สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนบีบให้คนที่ต้องการอพยพไปยังรัสเซียต้องมุ่งหน้าไปทางตะวันตกแทน โดยขณะนี้นี่ครับมีประชาชนชาวยูเครนราว สอง ล้านคนต้องการอพยพไปยังรัสเซีย สอดคล้องกับตัวเลขของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประเมินว่าจะมีชาวยูเครนอพยพโยกย้ายหนีจากยูเครนมากถึง สองจุดสอง ล้านคนขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากทางฝั่งรัฐบาลยูเครนนะครับว่าเส้นทางอพยพที่รัฐบาลรัสเซียเสนอเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ยอมรับไม่ได้และบางเส้นทางก็เป็นเส้นทางอพยพที่ไปยังรัสเซียด้วยทั้งนี้นะครับทางอีฮอร์ ชบวาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนแล้วก็เป็นผู้ช่วยของประธานาธิบดีโวลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้กล่าวว่ายูเครนเนี่ยเปิดกว้างนะครับที่จะหาทางออกตามแนวทางการทูตเพื่อยุติสงครามกับรัสเซียและก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้พร้อมที่จะพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนแนวโน้มความคืบหน้าในทางบวกที่สงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนกำลังจะสิ้นสุดลงในเร็ววันนี้ก็ช่วยคลายความวิตกกังวลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกโดยตลาดหุ้น Wall Street นะครับของสหรัฐเนี่ยได้พลิกกลับมาพุ่งแรงในคืนที่ผ่านมาโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ เขาเรียกว่าการเงินด้วยนะครับท่ามกลางการจับตามองไปที่การเจรจารอบใหม่ระหว่างยูเครนกับรัสเซียครับหลังจากที่ประธานาธิบดียูเครนแสดงท่าทีอ่อนข้อยอมตามเงื่อนไขของรัฐบาลรัสเซียนี่เป็นข่าวนะครับที่สร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำครับทุกท่านสวัสดีครับ